ปรึ๊บมา ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว trading card game ของวันนี้เลยแม็กเกม TCG กลับมาแล้วกับ bt07 นะยังไม่พ้น 07 นะฮะเนี่ย หลังจากจบงานนี่เราเห็นแล้วพี่หน่วงโหโคตรเจ๋งพี่หน่วงมันแรงจริงๆนะฮะแต่ตอนนี้แพงมากๆแพงสิแพงมากๆครับหาไม่ได้ต้องมาเปิดเพิ่มนะครับต้องเปิดเพิ่มจริงๆนะครับ ก็คือจริงๆแล้วหลังกล้องเปิดเพิ่มไปแล้วนะก็ยังหาไม่เจอครับวันนี้ก็เลยมาแล้วหวังว่าหน้ากล้องจะออกพี่หน่วงนะครับมาวันนี้3กล่องเหมือนเดิมนะฮะ3กล่องเหมือนเดิมพี่หน่วงนะฮะมาดูวันนี้เรายังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ไปจัดไรเดอร์แล้วนะ <laughs> ไปจัดตั๊กแตนซะเลยนะครับผมโอเคมา อย่าเริ่มกับซองไม่ใช่ซองเลยบล็อกแรก มาบล็อกแรกก่อนเลยนะฮะนี่กรีดหน้าพี่หน่วงไม่ใช่ <laughs> โอเค หวังว่าจะได้นะฮะพี่หน่วง สักใบนะครับผมโอเค ถ้าชอบใจนะครับการเปิดการ์ดแบบนี้นะครับเกลือๆนะฮะหรือว่ารวยๆบ้างบางทีนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้และแม็กเก้มัน TCG ได้กลับมาเปิดซองเกลือแบบนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่เกลือไม่เกลือวันนี้ของไม่เกลือ <laughs> ซองดีๆแบบนี้นะครับให้ดูอีกครั้งนะดูครั้งหน้าครับคราวหน้าก็น่าจะเป็นชุดหน้าเลย นะครับโอเค เรียบร้อยก็เริ่มกันเลยกับซองที่1นะครับผมมาซอง1ฟื้นมาให้ ออกเลยปิดคลิปเลยนะ <laughs> โอเคกลับบ้านเก่านะฮะ สัตว์ทดลอง1ลิสต์แผนการตำรวจไซบอร์กนะฮะแล้วก็เป็นโอ้โหมาถึงก็ตั๊กแตนเลยว่ะ ลางไม่ดีอีกแล้วนะฮะตั๊กแตนหญิงตั๊กแตนหยางตั๊กแตนหยินแล้วก็มาเลิฟใช่ไหม <laughs> pattern เดิมๆโอเคทนายมา ไอ้ดำแล้วก็เป็นฟึบหยุดนี่ตำรวจหยุดนี่ตำรวจ มา ซื้อให้ วานทมินนะวานทมินกานะครับผมดินแดนหิมะสีเทาเสาธง คาบูช่วยด้วยแล้วก็เป็นเพอร์เจอร์ ไป ต่อซองสี่ซองสี่ มาครับ แมรี่พนักงานต้อนรับผีเสื้อของเดซี่ ข้ารับใช้มนุษย์ต่างดาว R18 เจ้าของร้านปาทูน่าแล้วก็เป็นพระอุมาเทวีนะฮะ พระอุมาเทวีเรามาเปิดมา4ซองยังไม่เจอแบบว่า UR SR เลยนะฮะอันนี้ แรธรรมดาล้วนๆนะฮะมา ไซบอกนะฮะมาอีกแล้วกลับบ้านเก่าเหมือนซองแรกเลยแผนการเหมือนกันอีกเอาไป เจมี่แล้วก็โอ้โห สุด บอดโอ้ปวดหัวแป๊บตั๊กแตนมาจริงด้วย แม่ ไม่น่าพูดถึงเลย จะได้จัดว่ะคาเมนไรเดอร์เนี่ย <laughs> สุดยอดจริงมาปาทูน่าครับปาทูน่า ราคาชาติที่คุณขาย เอ้ยราชินีแห่งนาคเปลี่ยนเมนมาโอ้โหมาแล้วครับ โอเคไปคาถาศัตรูหลีกไป โอเคไปต่อ ผลมณีหมายเกสิทธิ์ ชาชาลายเตะปากแล้วก็เป็น ดีเพสนะฮะหุ่นดีเพสฮะตอนนี้ เจอหุ่นดีเพสคนก็เริ่มดีเพสแล้วนะตอนนี้ไม่ไหว หนัก โอ้โหหมู่บ้านเห็ด หิมะ วันทมินก้านะฮะเสาธงแล้วก็เป็น นั่นมาพร้อมบัลลังก์เลย โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนนะครับคุณ เราจะต้องแปลงร่าง เฮนชิน คนโทนะครับผม โอ้ว่าไม่มีพี่หน่วงมีแต่พี่หน่วงนอนทั้งวันทั้งคืนโอ้โหไปเดิมๆนะครับโอเคไป ต่อตัวน็อกคือแบบ ไซเฮ ไซเฮ เนี่ยครับผมอ่ะ นาคราคาชาติที่คุณขายนะฮะสัตว์ทดลอง เปลี่ยนเมนแล้วก็เป็นอึ๊บฤาษีพระเจ้าตา มาต่อ โอ้โห สุดยอดจริงๆ กล่องแรกนี่เรา paper เอ้ยไม่ใช่ paper เขาเรียกว่าไงนะ secret ออกเร็วมากนะฮะเจมี่ขยะสังคม ไอแม็กแล้วก็เป็น ไปละ หมอเลิฟฟันเหยิน หมอเลิฟฟันเหยินนะฮะ มาต่อ list แผนการนะฮะ แบงค์พาร์ทัล ผีเสื้อเอซี่สต็อปปูแล้วก็เฮ้ยทำไมมันเหมือน ทำไมมันซ้ำล่ะครับโอ้โหสตูลิกไป สตูลิกไปซ้ำหนขอพี่หน่วงซ้ำบ้างได้ไหมโอ้โหเศร้าอ่ะ มาต่อมนโท บัวนิด แมรี่พนักงานต้อนรับแล้วก็เป็นพี่หน่วงแน่นอนใบนี้ฮะแล้วก็เป็นฮึบบิงมาแล้ว ราชาหิมะบิง ราชาหิมะบิงแล้วเดี๋ยวก็จะได้ชีลิน <laughs> ฟื้นให้ เก้าอี้ first class นะครับชาชาไอ้ต้นคนเก่ง ทนายมาแล้วแล้วก็เป็นอึ๊บ คุดสัจจะนะฮะ คุดสัจจะเจ้าแห่งแสงนะฮะตอนนี้เหลือแค่ นี่นะฮะ6ซองพี่หน่วงสักใบพี่หน่วงธรรมดานะครับขอพี่หน่วงแบบพี่หน่วงเฉยๆก็ได้ โอ้โห <laughs> แบงค์เนี่ยไอ้แม็ก โอเคเจ้ากำลังสต็อปปูอีกแล้วแล้วก็เป็นปลดอาวุธสิวะ ปลดอาวุธสิวะอีกแล้ว ถ้าทางจะเกลือ ทรงนี้เอื้อ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ยังเหลืออีก2กล่องจบไม่ได้สิอึ๊บเจ้าสมบัติพลหิมะแล้วก็เป็นเพอร์เจอร์ double เพอร์เจอร์ double สตูลิกไป โอ้โหสุดยอด <laughs> หนักจ้าเจ้าของร้านปลาทู ราชินีนาคขอจบรายการเนี่ยบังคับจบจังวะเฮ้ยสัตว์ทดลองแล้วก็เป็นฟึบพี่หน่วงมาพี่หน่วง1ใบโอ้โห ได้ใบธรรมดาก็ยังโอเคแล้วนะฮะ พี่หน่วงของเราบินมาพี่หน่วงบินมาหน้ากล้องแล้ว1ใบโอเค ไปต่อเนี่ยอย่างเงี้ยขอพี่หน่วงซ้ำอีกใบเลยได้ไหมจะได้จัดเด็กได้เนาะ <laughs> โอ้โห ราชาชาติเปลี่ยนเมน กลับบ้านเก่า R18 แล้วก็เป็นฟึบคุดมาเจ้าเวหานะก็ครบแล้วเรียบร้อยนะ3ช่องนะครับมี secret แล้วก็อีก5ใบนะฮะแล้วที่เหลือก็เป็น rare ธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ3กล่องจะได้พี่หน่วงกี่ใบกันนะครับไอ้ดำ สมบัติเห็ดแล้วก็เป็นฟ้าก็ให้บึงทมินพี่ผู้คุณภาพแน่นอนนะฮะแล้วก็ใบซองสุดท้ายนะฮะโอเคเจ้าสมบัติ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้มีหลายใบเหลือเกินนะพลหิมะ ขนมณีแล้วก็เป็นน้องไอจีสมอง เรียบร้อยนะฮะกับบล็อกที่1นะเราได้นะฮะตั๊กแตนหยางนะครับผมตั๊กแตนหยางแบบ secret นะครับผมแล้วก็นี่ ไซเฮ นะฮะแล้วก็สตูลิกไป2ใบนะฮะแล้วก็ครุฑนะฮะสุบันเจ้าเวหานะฮะแล้วก็พี่หน่วงนะฮะพี่หน่วงแบบว่า1มา1ใบด้วน1กล่องนะฮะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกับกล่อง2กันเลยดีกว่าเจ้า วันนี้เราได้พี่หน่วงกี่ใบนะครับผมโอเค go go โอเคเคลียร์เรียบร้อยนะฮะมา run กล่องที่2กันดูซ้ายหรือขวาโอเค มาตรงนี้ก่อน โอเคหลังจากกล่องแรกนะฮะเราได้พี่หน่วงไปแล้ว1กล่องนะครับผมเดี๋ยวต้องแบกหน้าพี่หน่วงมันจะได้ <laughs> โอเค มาพอได้พี่หน่วงไปแล้วเราก็จะหาต่อนะครับเพราะเราต้องใช้หลายใบเหลือเกินนะครับกับพี่หน่วง เราต้องใช้หลายใบกันนะครับพี่หน่วงเนี่ยเราก็ต้องมาหา กันนะครับหลายใบเลยทีเดียว โอเคมาสับกันก่อน ขนาดสับแล้วนะฮะเมื่อกี้ paper ยังออกเร็วเลยเอ้ยไม่ใช่ paper secret ยังออกเร็วเลยนะฮะก็ ต้องมาเช็คกันดูนะครับอย่าลืมนะฮะ <laughs> โอเคไม่ต้องออกเร็วค่อยๆออกลูกขอลุ้นหน่อย แม่ออกเร็วไม่ได้ลุ้นเลยนะฮะ ลุ้นแบบนิดเดียวก็ออกแล้วก็ไม่ไหวนะ <laughs> อยากลุ้นให้แบบเยอะๆหน่อยแต่ถ้า paper rare มาก็ดีครับขอทีเดียวอยู่เลยโอเคแบงค์พอร์ทัล พุทธจะกำลังสต็อปปุแล้วก็เป็นอัศวินแบงค์นะครับผมอัศวินแบงค์ rare มา1ใบ โอเค ต่อ ซื้อเขาให้เตะบอกเก้าอี้ first card ทลายกิฟ ปอกคอซื่อสัตย์แล้วก็เป็นนี่บัลลังก์ตั๊กแตนนะฮะมาแต่บัลลังก์พอตัวไม่ต้องมานะจ๊ะเบื่อหน้ามันละ <laughs> ตั๊กแตนหญิงตั๊กแตนหยางเนี่ยโอ้โห ออกโคตรเยอะเลยนะวันทมินก้านะครับหมู่บ้านเห็ด ทุบมาให้นะฮะแดนหิมะสีเทาแล้วก็เป็นพระอุมาเทวี เรียบร้อยอึ๊บให้ ต่อ เชฟครูบาช่วยด้วยเสาธงแล้วก็เป็นบัวน้อยบัวนิด ไม้น้ำมนโทพี่หน่วงวะโอ้โหพี่หน่วงมาอีกใบ แต่เป็น secret เฉยๆนะครับ พี่หน่วง secret มาไวโอเค ต่อให้มันจบนะฮะ โอ้โห เวลาออกก็ออกเลยเนาะ <laughs> โอเค กล่อง3 paper ไปเลยไหมเออเนาะเรามาดูที่เหรียญกันดีกว่านะฮะว่ากล่องนี้มันจะได้พี่หน่วงทั้งหมดกี่ใบฮะตอนนี้เราออก secret ไปแล้วนะฮะ ออกมาพี่หน่วงมา ปลาทุนหน้า คารับใช้แล้วก็เป็นครุฑนะครับโอ้ครุฑเจ้าโลกนะฮะมาอยู่ข้างๆพี่หน่วงไปเลย มาพี่หน่วงมาแล้วนะฮะตอนนี้ เรา น่าจะพอใช้แล้ว2ใบครับ <laughs> เอามา3กล่องได้2ใบแล้วโอเคโอ้โหมาขุดมาพร้อมพันปักษา โอเคหลุดมือแล้วเราไปเลย <laughs> โอ้ยกล่อง2เขายังชั่วพี่หน่วงพี่ดีกว่าผมสวย นะฮะ secret นะไม่ได้ไปเป็นแรไม่เป็นไรนะฮะขอ secret ก็ยังดีเราไปใช้นะครับดินแดนหิมะสีเทา ทนายกิฟแล้วก็เป็นเพอร์เจอร์นะฮะ โอเค เพอร์เจอร์ หายากเหลือเกินนะครับพี่หน่วงตอนนี้อึ๊บ หิมะคนมณีแล้วก็เป็นคุณเก่ง คุณเก่งมาพร้อมพี่หน่วง ซื้อเขาให้พี่หน่วง ไม่นะพี่หน่วงสัตว์ทดลองนะฮะ ราคาชาติที่คุณขายนะเปลี่ยนเมนแล้วก็เป็นฟึบราชาหิมะนะฮะ โอเค อุ้ยยาอุ้ยยา หมู่บ้านเห็ดพี่หน่วงอีกตัวไป สีหิมะนะเดซี่แล้วก็เป็น วันชัยเป็ดรุ่นพ่อนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ออกมา3ช่องนะฮะตอนนี้เหลืออีก2ใบเท่านั้นนะฮะ อีก2ช่องนะฮะ คนมณี วันธมินก้านะครับผมไม้แก้สิทธิ์ ขาบูช่วยด้วยแล้วก็เป็นคุดสัจจะนะฮะ แห่งแสงฮะ ซื้อก็ให้ มาพี่นวงครับ มาครับมาอีกใบครับจะได้ครบเด็ก ใส่บอกแล้วก็เป็นฟึบฤาษีพระเจ้าตา เหลืออีกประมาณ7ซอง ลุ้นอีก2ช่อง นะครับเปลี่ยนเมน เจ้าสมบัติกับบ้านเก่าดิสแผนการแล้วก็เป็นฟึบต้องไอจีสมอง นะตอนนี้พิธีกรผมสวยยังไม่พอนะฮะแบบธรรมดา ไม่ใช่ซีเคทยังไม่ออกนะครับ ออกไปกล่องที่แล้ว1ใบละ เรามาดูว่า3กล่องเราจะได้กี่ใบนะครับโอเค ซิป วันทมินก้าแล้วก็เป็นพี่อ้าวมันโทนอนไม่ใช่พี่นวงนอนแล้วก็เป็นฟึบ โอ้เอ็นโว เอ็นโวมาเช็ค เอ็นโวมาเช็คกดนะฮะ <laughs> ชิปก็ให้เอ็นโว ไมเกซิต ชาชาเก้าอี้เฟิร์สคาร์นะฮะปอกคอซื่อสัตย์แล้วก็เป็นฟึบจอมเวปัจเจยปัจจิเทเทนาปัจจยาปัจจิต อะไรวะ ชื่อเพื่อให้ฮะ ได้พี่หน่วงแล้วไง อารมณ์ดี <laughs> โอเค ลิสต์แผนการเหมือนกับเมื่อกี้แหละ ปลดอาวุธสิแว ปลดอาวุธสิแว 4 ซองนะครับอีก2ช่องที่เหลือนะครับ มา เสาธงปาทุน่า ฮะ ราชินีนาไม้น้ำมันโทแล้วก็เป็นเจ้าแม่กาลีนะครับผมเหลืออีก1ช่องนะฮะ3ซอง โอเค secret ออกไปแล้วคือพี่หน่วงนั่นเองนะครับ ต่อ ชิปให้ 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 เอ้ย คุณตภาพนะฮะอีก2ซอง พี่หน่วงของเราในที่สุดก็มาทีนะฮะ โอเค เปิดไปเยอะไม่เจอหน้าพี่เลยนะครับเนี่ยเพิ่งมาเจอวันนี้นะครับทนายกิฟ ไอ้ดำขอจบรายการเพียงเท่านี้มาพร้อมกับชิลิน <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ชิลินราชินีบิงเอ้ยราชินีหิมะชิลินกับราชาบิงมาเรียบร้อยก็ตามนั้นนะสุดท้ายก็เป็นสถานีตำรวจนะครับโอเคเคลียร์ ตอนนี้2บล็อกแล้วได้พี่หน่วงมา2ใบแล้วนะครับ พี่หน่วง2ใบ นะเรียบร้อย โอเค มาครับกับกล่องสุดท้ายแล้วนะของวันนี้นะฮะเราได้พี่หน่วงไป2ใบนะฮะตามเป้าขออีก1ใบก็จะครบ3ใบนะฮะตามเป้าที่ต้องการนะฮะ3กล่องนะฮะก็ขอให้ได้ขอให้โดนเนี่ยโอ้โหวันนี้กรีดหน้าพี่หน่วงได้พี่หน่วง2ใบละต้องกรีดหน้าต่อไปนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับพี่หน่วง <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งโกรธผมนะแต่ผมต้องทำจริงๆนะฮะเพราะว่ามันทำไม่ได้นะ <laughs> ความเชื่อ ความเชื่อชัดเจนนะครับถ้าใครยังไม่ได้พี่หน่วงแล้วอยากเปิดบล็อกลองขีดหน้าพี่หน่วงดูนะครับ <laughs> อาจจะได้พี่หน่วงนะฮะมา โอเคเราสับกันก่อนฮะโอเคน่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วของ bt07 นะครับเราก็จะเจออีกที08เลยนะฮะ โอเค08แล้วก็ cc02 เนาะ กับ Battle Talingchan นะครับมา สับเรียบร้อยนะครับชอบใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ LEVELMAX TCG ได้มา เปิดหาอะไรแบบนี้นะครับผมก็สนุกดี <laughs> มั้งนะโอเคหวังว่าคนดูจะสนุกด้วยนะเหมือนผมที่เปิดนะครับโอเคลุย ลุย ลุย ถ้าออก paper แล้วก็ปิดคลิปเลย โอเคเมื่อกี้จบด้วยราชินีชิลินแล้วก็ มาเริ่มด้วยที่ราชาหิมะบิงนะผม โอ้ย มา2ที่2นะครับ ซึกให้อปัจจิเยปฏิเทเทนา มาต่อคือ เขาให้ มา วัดมินเฮ้ยอะไรออกแล้ววะ ขอยังเสาธงมนโท มาใบแรกเหมือนเดิมศัตรูหลีกไปถ้ามาศัตรูหลีกไปแล้วขอรบกวนพี่หน่วงตามมาเลยนะฮะ <laughs> แบบเมื่อกี้นะฮะศัตรู2ใบเลยเรายอมแลกกับพี่หน่วงมา โอเค ต่อนะฮะทามินก้านะครับผมหมู่บ้านเห็ด คาบูช่วยด้วย ดินแดนที่บ้านสีเทาแล้วก็โอ้โห มาแล้วอาวุธชีวภาพนะฮะ ออกมา2ใบแล้วนะฮะผมกับอะไรนะ SR ใช่ไหม SR 2ใบแล้วนะฮะโอเคเรียนเมน กับบ้านเก่า ค่ารับใช้มนุษย์ต่างดาว R18 นะแล้วผีเสื้อแล้วก็เป็น ชิปเข้าให้นะครับ3ใบแล้วอะออกเร็วจังฮะโอ้โหพลังแห่งความสิริมงคลนะฮะ สิริมงคลมาแล้วนะฮะตอนนี้ เอ๊ยยังไงดี เราวนไปสับซ้าย <laughs> เราวนไป อีกฝั่งไม่เดียว ไซบอร์กจานิ่งนะครับสต็อปปู เจมี่แล้วก็เป็น คุณเก่งมาแล้วนะฮะตอนนี้6ซองนะฮะออกช่อง UR 1ออก SR 1แล้วก็ธรรมดา3นะครับโอ้โหเร็วมาก ไม่เหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้กล่อง2นี่แบบค่อยๆมานะทนายกิฟนะฮะ บอกเขาซื่อสัตย์ ไอ้ดำจากนรกแล้วก็เป็น เอ้ยออกแล้วเป็น PV Boy โอ้โห เหลือแค่2ช่องนะก็คือช่อง Secret แล้วก็ ช่อง Ultra นะครับผมโอเค เฮีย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  ค่อยๆแกะนะ ขอพี่หน่วงอีกใบหนึ่งจะได้ครบเด็กพี่หน่วง พี่หน่วงอยู่ไหน พี่หน่วงครับสัตว์ทดลองลิสต์แผนการนะฮะตำรวจไซบอร์ก สถานีตำรวจ มาต่อ ชิบเขาให้ ไม่เกลือ โอ้ยพี่หน่วงมานอนแล้วแมรี่พนักงานต้อนรับนะครับผีเสื้อของเดซี่ R18 แล้วก็เป็นฟึบมอลเลอร์ฟันเยิน สถิติเราต้องมีนะฮะ3บล็อกนี้เราขอพี่หน่วงให้เจอ3บล็อกเลยนะฮะ ขอเถอะครับ อึ๊บ ดินแดนหิมะ ไอ้ดำจากนรก วันทมินก้าแล้วก็เป็นคาถาปลดสวิโอ้ยปลดอาวุธมี2ใบเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ใบเดียวโอเค ต่อ ชิฟก็ให้ วันนี้ก็คือเปิด3บล็อก60ซองนะฮะตอนนี้ อิ นาย ขนมันนีสีแดงๆข้างหลังคือ พระเจ้าตานะผมฤาษีพระเจ้าตา ชิฟก็ให้นะฮะ ก็ เหลืออีก2ช่องนะฮะก็คือช่อง Secret เลยแล้วก็โอ้นี่ไงมาแล้วใช่ไหมสีขาวๆมาเลยโอ้โห เจมี่ขยะสังคมนะผมไอ้แม็ก เปิดไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคสต็อปปุ ก็เป็นไม่ใช่วะโอเคบัลลังก์ตั๊กแตนโหย นึกว่าแบบสีมา <laughs> ยัง บัลลังก์ตั๊กแตน แล้วเวทีพี่หน่วงอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ยานพี่หน่วงหายไปไหน ชีพก็ให้เปลี่ยนเมนนะฮะ แล้วก็เป็น ดีเพรสนะหุ่นดีเพรส เด็กไม่เยอะแล้ว เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเปิดบล็อก BT07 ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ คาบู มนโท บัวนิด แล้วก็เป็นตั๊กแตนหญิงนะฮะ โอเค ต่อ ปึ๊บก็ให้นะฮะ ตอนนี้เหลือ2ช่องนะ2ช่องเท่านั้นนะครับ 2ช่อง ฟืบปอกคอซื่อสัตย์นะฮะ ชาชานะฮะ ทนายเตะปาก ทนายกีบ แล้วก็เป็นตำรวจเอ็นโวหัวเช็คอีกแล้วนะฮะ ฟืบเหลือแค่5ซองนะฮะกว่า2ช่องที่เหลือนะฮะ มาดูกันให้จบเลยนะว่า สรุปแล้วนะฮะ3กล่องเราจะได้พี่หน่วงไปกี่ใบนะครับผม ผลมณีแฟร์ ไม้กายสิทธิ์แล้วก็เป็นเพอร์เจอร์เหมือนโดนด่าเลยอะเวลาเปิดเหมือนโดนด่าเอ้ยเพอร์เจอร์มึงอะอะไรเงี้ย <laughs> โอเคต่อ 3-4 ซองสุดท้ายนะฮะโอเค มาแมรี่พนักงานต้อนรับนะไม่นะพี่หน่วง ราคาชาติที่คุณขายนะแล้วก็เป็นอัศวินแบงค์ อัศวินแบงค์นะฮะแล้วก็ต่อฮะ มา ครุฑจะกำลังฮะปรเมศนะฮะ ขอจบรายการมาแล้วขอจบรายการมาแล้วนะครับพ้นหิมะแล้วก็เป็นพระแม่อุมาเทวีนะครับผมโอเคเนี่ย2ช่องสุดท้ายนะ <laughs> แน่นอนนะฮะก็ต้องเป็นสัก1ซองนี่แหละนะฮะขอพี่หน่วงนะขอพี่หน่วง ขอพี่หน่วงขอพี่หน่วงนะพี่หน่วงพี่หน่วงพีซอุ้ยอันนี้เอาไว้ก่อน <laughs> อุ้ยอันนี้ secret ละขอเช็คใบสุดท้ายแล้วกันนะโหมันออกซองสุดท้ายเลยว่ะ <laughs> โอเคเจ้าของร้านนะฮะ list แผนการ แบงค์โพโท อนันตะแล้วก็เป็นงานเลี้ยงโดนใจหัวใจโดนเธอนะฮะแล้วก็นะฮะ ซองสุดท้ายของเรานะครับที่เป็น secret นะฮะทนายเตะปากนะครับทนายกีบไอ้ดำแล้วก็เป็น พี่หน่วง paper rare พี่หน่วง paper rare โอ้โห พี่หน่วง paper rare วันนี้โคตรโชคดีโอ้โห ผิด <laughs> โอ้พี่หน่วง paper rare พี่หน่วง paper rare มาแล้วโอ้โห โอ้โห มาที โอ้กลายเป็นว่า3กล่องนี้นะครับ มาแกะบนกล้องได้ paper rare ได้พี่หน่วง3ใบเรียงลำดับมาแล้วจากแบบพี่หน่วงกล่องหนึ่งพี่หน่วงธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็ พี่หน่วงกล่องที่2เป็นพี่หน่วง secret นะครับแล้วพี่หน่วงกล่องที่3เป็นพี่หน่วง paper rare นะครับว่า ค่อยยังชั่วนะครับจาก ที่เคยเปิดมาแบบไม่ได้พี่หนุ่มผมไม่เคยได้พี่หนุ่มสักใบนะวันนี้ขอระบาย <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับกับกล่องสุดท้ายนะครับของ และแม็กเกม TG นะครับเราได้พี่หน่วงพิธีกรผมสวยแบบ paper rare มาแล้วนะครับก็น่าจะครบเครื่องแล้วนะฮะกับวันนี้นะคุณได้เห็นพี่หน่วง3แบบไปแล้วนะฮะถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เลยแม็กเกม TCG ได้กลับมาเปิดแบบนี้กันใหม่นะครับขอให้เป็นวันดีของคุณครับสวัสดีครับ